กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับทุกท่านครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยนะฮะกิ๊บกิ้วเบ็ดเบี้ยวเลยนะฮะ วันนี้ก็จะมีความสุขอีกแล้วเพราะว่านี่เป็นสอนการทำอาหารและเมนูนี้
ฟุ้งฟริ้งฟุ้งฟริ้ง
ฟุ้งฟริ้งแน่นอน เพราะเมนูนี้มาจากร้านฉวาง ใครก็ตามที่รักอาหารใต้และไม่รู้จักร้านฉวาง ถือว่าไม่ได้รักกันจริงนะฮะฉวางเป็นร้านเก่าแก่มากๆเลยนะครับอยู่หน้าโรงพยาบาลศิริราชนะฮะแถวๆนั้นนะฮะคือไม่ได้อยู่หน้าเป๊ะหรอกอยู่แถวๆนั้นเยื้องๆกันมาหน่อยนะฮะ ร้านนี้เก่าแก่สุดๆแล้ววันนี้จะมาสอนใบเหลียงต้มกะทินะฮะตอนนี้มันจะอร่อยขนาดไหนยังไงวันนี้นะครับเชฟมาเองเลยขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณสะอาดชีวะจากร้านฉวางครับ
สวัสดีครับ
พ่อครัวของร้านฉวางนะครับสวัสดีครับ
ครับพี่
สวัสดีครับ นี่เห็นกับผมมานานมากเลยนะครับ
ครับ
คือตอนนี้เขาก็อายุ38นะครับ
ฮะ
อ่าฮะ
ผมก็
ฮะฮะ อ่า
39 39นะฮะก็
พี่สะอาดอายุเท่าไหร่ครับ
ฮะ
43
สี่
44 44ก็รู้จักกันมานะฮะก็รู้จักกันมาแล้วก็เห็นงานเขากันมา
ครับ ครับ
ตอนนี้ สบายดีปะ
สวัสดีครับ
สบายดีครับ
ครับ
แล้วเจ้าของร้าน
ก็สวัสดีครับ
อายุเท่าไหร่
86ฮะ
86ฮะ86แล้วครับ86ขายมาตั้งแต่ผมยัง
นี่พี่น้องคนตาย
คนใต้ครับ
ชายดิ คนจังหวัดไรอะ
พวกคนตาย
จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
จังหวัด
โอ้ยคนนครเหมือนกัน
ไอ้คนนคร
นครไรอะ
นครอะไร
นครสวรรค์
อ่า
คนละคร
นี่คือคนนครนะครับ
นครฮะนคร
ครับผม
สุราษฎร์สุราษฎร์
นคร
อะไรครับ
สุราษฎร์
อ๋อสุราษฎร์ใช่ไหม
เป็นคน ผมเป็นคนสุราษฎร์ธานีครับ
จังหวัดอยู่บ้านอะไรอ่ะ
อำเภออะไร
อยู่บันดอนครับผม
อยู่บ้านดอน
บ้านดอน
อยู่ที่เดียวกับผมเป็นพวกคนที่ทำให้บ้านดอนเสียชื่อที่สุดเลยครับเนี่ยทำให้บ้านดอนเสียชื่อมากๆเลยครับ
ครับ ครับเป็นคนใต้ที่ไม่
นะฮะ
ฮะ
ผม
ตอนนี้เนี่ยคนใต้ที่กำลังจะรอทำแบบว่ามาอยู่กรุงเทพนาน
อ่า อ่า
อยากจะชิมนะครับว่าใบเหลียงไอ้ต้มกะทิเนี่ยเป็นยังไงเตรียมจดเลยเพราะว่าบางคนไปหาซื้อตามตลาดมีนะ
ต้มกะทิ ใช่
ครับ
ใบเหลียงเนี่ยมีสตอก็
ถ้าใบเหลียง
มีเหรอ
มี
ถ้าวันไหนไม่มี
ตามตลาดมีเหรอ
ถ้าวันไหนไม่มีใบ
ตอนนี้มีอะไรครับ
เหลียงก็ใช้ใบเหลืองแทนก็ได้นะ
ใช่ฮะ ไม่แต่ว่า
พี่อย่าไปยุ่งเขาพี่ปล่อยเขาเพราะว่าใบเหลียงกับใบเหลียงมันคนละเรื่องกัน
นี่แหละถ้าใบเหลืองไม่ใช่หนูจะบอกว่า ใบเหลืองเนี่ย
โอเคพี่กลับมาได้แล้วโอเค
โอ้โหนี่เออาไหว
โอเคโอเค
พอละ
เดี๋ยวนี้เอะเล่นอะไรไม่ได้นะไหว้นะ
ไม่เดี๋ยวขอโทษขอโทษขอโทษ
โอ้ทำให้คนอื่น ไม่ใช่ทำให้คนอื่นเล่นต่อไม่ได้นะเจ๊งเรามาดูพร้อมกันนะฮะคุณสะอาดชีวะมาจากร้านฉวางและนำเมนูนี้มาสอนนะครับใบเหลียงต้มกะทิครับนี่คือที่ร้านนะครับท่านผู้ชมครับและนี่คือเครื่องปรุงทั้งหมดที่จะต้องทำไม่มีอะไรยุ่งยากท่านผู้ชมดูดีๆเขาสอนแบบหมดเปลือกอ้าวเริ่มต้น
ครับ
นี่ก็คือตำฮะกุ้งแห้งแช่น้ำแล้วก็ตำฮะ
ครับกุ้งแห้งนี่เราซื้อกุ้งแห้งอย่างดีมาเลยไหม
ตำก่อน อย่างดีครับฮะ
แช่น้ำ
กุ้งแห้งทะเลแช่น้ำแล้วก็มาตำให้ละเอียด แล้วก็ตามด้วยหอมแดงนะครับ
อืมครับ
หอมแดงนี่ตำพอแหลกๆฮะ
หอมแดงตามพอแหลกๆนะฮะเอ๊ะนี่พูดจาสุภาพหน่อยได้ไหมครับ
แหลกๆนะ ครับผมได้ครับ
ตำพอแหลกๆนะ
ครับผม
ทำตาม
ตามด้วยหาข่าอ่อนนะครับ
ขาอ่อนตามแบบไหนครับ
ตำพอแหลกๆ
พอแหลกๆเหมือนกันนะพอแหลกๆนะฮะ
ตะไคร้ก็ตำพอแหลกๆเหมือนกัน
ตาไคร้ก็ตามพอแหลกๆเหมือนกันนะฮะ
ครับผม
เอ๊ะจะพูดจาอย่างนี้จะดีเลยครับและตามด้วย
ตามด้วยกะปิอย่างดีนะครับ
กับ กะปิอย่างดี
ฮะ
อย่าใส่เยอะ
ไม่ต้องใส่เยอะนะครับเค็ม
มันเค็มอยู่แล้ว
มันเค็มอยู่แล้วเพราะว่ากุ้งก็เค็มอยู่แล้วนะครับ
นะฮะเพราะว่ากุ้ง มันเค็มอยู่แล้วไม่ต้องใส่เยอะใส่กะปิอย่างดีนะฮะแต่ว่านิดหน่อยท่านผู้ชมสังเกตเห็นว่าเมนูนี้พอแหลกๆหางกะทิเอามา
อย่างดีนิดหน่อยแล้วก็ตามด้วยหางกะทิ ฮะ หางกะทิฮะ2 ทัพพี
หางกะทิ2 ทัพพี
สูตรเป็น ตามสูตร
ครับผม แล้วก็
แล้วก็เอาที่ตำพอ
แหลกๆใส่ลงไปครับ
เมื่อกี้ใส่ลงไป นะฮะ
แล้วก็คนอย่าให้มันแตกมันนะครับ
อย่าให้หางกะทินี้แตกมัน
อ๋อ
แตกมัน
ไฟไม่ต้องร้อนมาก
ไม่ต้องร้อนมากครับ
ตามด้วย
หน่อไม้ครับ
หน่อไม้อะไรเนี่ย
หน่อไม้หวานครับ
หน่อไม้หวานครับท่านผู้ชม
มีแถวภาคกลางอย่างเดียวครับ
มีแถบภาคกลางเท่านั้นเอาหน่อไม้หวานเนี่ยใส่ลงไปท่านผู้ชม
ครับผม แล้วก็ตามด้วยหัวกะทิฮะ
หัวกะทิใส่เท่าไหร่
ซอทัพพีครึ่งครับ
ทัพพีครึ่งเมื่อสักครู่นี้เราใส่หาง2นะฮะท่านผู้ชมและนี่ใส่ทัพพีครึ่ง
ครับผม หางสอง ทัพพีครึ่งครับ
แล้วก็
แล้วก็คนพยายามคนอย่าให้แตกมันครับ
อย่าให้กะทิแตกมันเด็ดขาดไฟไม่ต้องแรงมากนะฮะ
ไม่ต้องแรงมากครับ
รอจนกะทิเดือด
แตกเดือดเสร็จแล้วก็เติมเครื่องปรุงไปนิดหน่อยน้ำตาลทรายช้อนโต๊ะพอนะฮะตามด้วยเกลือนิดหน่อย
นิดหน่อย
เพราะว่ากะปิมันก็เค็มอยู่แล้ว
ครับแล้วก็ใส่
หัวกะทิที่เหลือใส่ให้หมดเลย
ลงไป
ใส่ลงไปฮะ
แล้วก็
แล้วก็คนไปเรื่อยๆแล้วก็ตามด้วยสตอ
ตามด้วยสตอ
ที่เราแกะไว้ฮะ
นี่พอมันเริ่มเดือดนะท่านผู้ชมเห็นไหมฮะแต่อย่าให้แตกมันและใส่สตอลงไป
ครับ
รอสักพักหนึ่งใส่
ใบเหลียงฮะ
ใบเหลียงลงไป ใบเหลียงตรงนี้มีเคล็ดลับนะท่านผู้ชมครับใส่น้อยเรียกอะไรไม่นานก็เหนียว
ไม่นานฮะเหนียว
ใช่ไหมถ้านานเกินไปก็
เละฮะ
ไม่ได้
มันไม่ได้ฮะ
ต้องรอดูจังหวะดีๆ
ดูจังหวะพอเดือดแล้วก็ตักขึ้นเลยฮะ
ตักขึ้น
ครับผมได้เลยเสร็จพิธี
เป็นอัน เสร็จสิ้นฮะใบเหลียงต้มกะทิครับ มันไม่มีอะไรยากเลย
ไม่มีอะไรยากครับ
แต่นี่พอมันไม่ยากแล้วเอ๊ะแล้วมันเคล็ดลับอะไรมันอยู่ตรงไหนยังไงมัน
อยู่ที่เครื่องปรุง
นี่มันอยู่ที่เครื่องปรุงและวิธีการ
วิธีทำ
ท่านผู้ชมฟังดีๆก่อนนะข้อที่หนึ่งนะครับกุ้งแห้งกุ้งแห้งนี่เป็นกุ้งแห้งทะเลอย่างดี
ครับ
อย่างดีฮะ
ท่านี้เวลาที่ท่านใช้ไม่อย่างไม่ดีพูดตรงๆว่าอย่า
ไม่ต้องย้อมสีฮะ
งระดับกลางหรืออย่างระดับต่ำ รสชาติจะคนละรสชาติเพราะว่ากุ้งแห้งประเภทนั้นมันจะเค็มมาก
เค็มมากอันนี้จะออกรสหวาน
เค็ม ใช่ คุณอ๋อ
นะโอเคเชิญนะคุณอ๋อ
ไม่ได้ผมไม่ได้พูดเล่นอ้าว
คุณอ๋อตอบรสชาติเป็นไง
โอ้ดีมาก
มันจะออกเค็มนิด
เดี๋ยวนี้ยังไม่ได้กินเลยเอาไปก่อนเลย เห็นไหมฮะ กุ้งแห้งดีๆนะฮะท่านผู้ชมกุ้งแห้งอย่างดีมันจะเป็นอย่างนี้
จะเป็นอย่างนี้เลย
ฮะ
จะคือมีเนื้อด้วยนะ
รสชาติเนี่ย ใช่มันจะ
ไม่
มีเนื้อ
มีเนื้อ
ได้แบบว่ากรอบๆแห้งๆไม่ใช่
ไม่เน้นว่ากุ้งแห้งที่มันเป็นเนื้อไม่ใช่เปลือกเยอะ
นะฮะไม่มีใช่
มันจะมีแบบเปลือกผงๆแล้วกินเกลือเข้าไปเยอะ
ใช่นั้นมันจะอมเกลือครับ
นั่นกุ้งแห้งนะครับอย่างต่อไปก็คือว่าท่านสังเกตเห็นว่าในเมนูนี้ไม่มีตำอะไร
ครับผม
ให้ละเอียดเลยตำพอ
แหลกๆครับ
แหลกๆนะฮะตำพอแหลกๆเท่านั้นนะครับ ไม่มีอะไรละเอียดเลยสักอย่างเดียวแล้วเวลาที่ทำกะทิใส่หางกะทิก่อนไฟอย่าแรง แล้วสำคัญก็คืออย่าให้มันแตกมันเด็ดขาด
อย่าให้แตกมันเด็ดขาดครับ
คนไปเรื่อยๆ
คนไว้คนไว้
คนไปเรื่อยๆฮะคนเอาไว้คนไป
ครับ
คนไปเรื่อยๆ
เรื่อยๆเรื่อย
ครับ
แล้วก็เติมหัวกะทิ
ๆเติมหัวกะทิ
นั่นล่ะทั้งหมดมีแค่นั้นจริงๆท่านผู้ชมแต่รสชาติออกมา รับรองว่าท่านจะชื่นใจดูตัวอย่างนะครับ
ครับ เชิญด้านข้างซ้ายครับซ้ายสุดของเวทีฮะ
ขอบคุณมากครับ ท่านผู้ชมหลายท่านถามมาว่า
เอาจะไปไหนครับกลับมา
โอ๊ยจะไปโน่นเลยเหรอครับอยู่แค่นี้ก็พอนะฮะจะหนีไปเลยนะฮะ
ครับ
ท่านผู้ชมหลายท่านถามมาว่าเอ๊ะนี่เวลาที่เราทานกันเนี่ยเ
เราทานจริงหรือเราทานแค่เพื่อรายการโทรทัศน์
ราบอกตรงๆท่านผู้ชมครับ
ครับ
เราทานเพื่อท่านผู้ชมนะครับ ครับ
โอเคฮะ
ผมจะบอกนิดนึงก่อนว่า
ครับ
กะทิที่มันได้ที่แบบนี้ทำเงี้ยกลิ่นมันจะหอมยวนใจมาก มันจะหอมยวนใจ แล้วมาเจอกับสตอและใบเหลียงโอ้โหเป็นไงฮะอือหือเมื่อกี้คำแรกไปแล้ว
ไม่ หนูไม่เคยกินหนุ่ม
ไม่เคยกินครับไม่เคยกินครับไม่เคยกินอ่าฮะ
ไม่เคยกินไม่เคยกินอันนี้ครั้งแรก อร่อยมากคุณผู้ชม
นี่
รส
นี่ โหหอมกะทิขึ้นมาเลยอ่ะ
จริงๆฮะ
แล้วเนี่ยของผมเนี่ยคำนี้เนี่ยเป็นคำคุณภาพนะครับมีใบเหลียงแล้วก็มีสตออยู่ข้างหน้าแล้วซ่อนอะไรอีก3 เม็ด
โอ้โหคุณภาพสูงจัดเลยนะ เป็นไงฮะ
ใบเหลียงไม่ได้เหนียวเลยนะคุณผู้ชมกัดปุ๊บขาดปั๊บอร่อยมากแล้วก็สตอมันหอมขึ้นมาเลยแล้วกะทิมันอยู่ในปากนะ
แล้วก็
หวานละมุน
ไม่เคยรับประทานจริงๆนะฮะแต่ไอ้ใบเนี่ยตอนต้นผมจินตนาการว่าน่าจะมีกลิ่นเขียวๆ
ใช่เหม็นเขียว
แต่มันไม่มีเลย
ใช่
ไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยมันธรรมดาธรรมดา นะครับกลิ่นน้อยกว่าใบยอเยอะมากนะพวกนั้นยังมีกลิ่นเหม็นเขียวผสมอยู่นะฮะ
ท่านผู้ชมครับที่เขาต้องใช้ ที่ต้องใช้หน่อไม้ขอเชิญด้านหน้านี้นิดนึงครับ
ครับ
ที่ต้องใช้หน่อไม้เนี่ย หน่อไม้หวานเนี่ยเพราะมันหวานจริงๆท่านผู้ชมครับผม
ครับ
มันหวานออกมาในรสของหน่อไม้แล้วก็สำหรับตัวแกงมันเหมาะเจาะ
ครับผม
ความเหม็นเขียวของสตอถูกกำจัดไปตอนที่ ค่อยๆคนค่อยๆคน
ค่อยๆคนนะ
ใช่ไหมฮะ
ครับผม
มันจะไปแล้วมันก็เลยได้รสชาติที่พอเหมาะจริงๆ
นะ
แล้วก็
จำไว้เลยนะฮะแกงชนิดนี้นะฮะน้ำแกงถ้าท่านทำเองมันต้องออกหวานแล้วก็ติดเค็มนิดๆ
ใช่
ครับผม
ตัดด้วยเค็มเฉยๆ
ตัดด้วยเค็มฮะ
แล้วก็ตัวผักเหลียงกับสตอนะครับไม่ให้มันยุ่ยจนเกินไปนะคุณผู้ชมเพราะว่าพอเคี้ยวแล้วมันยังได้
ถ้าไม่มี
ฟินความรู้สึกของเขาอยู่อะ
กรึบกรึบกรึบ กรึบกรึบเลยอ่ะ
กรึบๆอยู่เลยครับ
ถ้าไม่มีหน่อไม้นะครับใช้ยอดมะพร้าวก็ได้ยอดมะพร้าวนะฮะ
ยอดพราวยอดพราว
อันนั้นจะรวยจัดไปนิดนึงนะฮะ ยอดมะพร้าวทำนี่จะรวยจัดไปนิดแต่ก็โอเคฮะยิ่งอร่อย
อร่อยมากอร่อยมากอร่อยมากครับ
ยิ่งอร่อยกว่าอีกนะฮะยอดมะพร้าว
ครับผม
อ่ะ
ครับ
ถอยนิดนึงฮะ
อ๋อ อะไรเนี่ย ท่านผู้ชมครับ ลองทำดูเมนูนี้ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณสะอาดชีวะ ขอขอบคุณร้านฉวางโอ้
ครับ ครับ
ที่มาร่วมรายการกับเราเมนูอร่อยๆอย่างนี้ทำง่าย แล้วเมื่อสักครู่นี้ที่คุณโก้บอกโอ้บอกไปแล้วนะครับว่าจริง ๆ แล้วตอนนี้ ใบเหลียงเนี่ยก็มีขายแล้วนะครับ ตามที่ต่างๆ ท่านสามารถหาซื้อได้นะครับ เด็ดขาดจริง ๆ จนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้เราทั้ง 5 คนลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ๋อ
ร้านแจงลอนป้าห่องนะครับ จังหวัดชลบุรี ถ้าไปจังหวัดชลบุรีไม่กินแจงลอนถือว่าผิดครับ
อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ไม่ต้องการทานของทอดเยอะๆ
อยู่ในไม้แบบนี้ เงียบทั้งร้านเงียบทั้งร้านอร่อยไหมล่ะ
อร่อย อร่อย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 ขนมโคกะทิสดครับ โอ้โห กลิ่นมันหอมมาก
หอมเลย
เพราะมันเป็นหอมกะทิสด มันหอมมากๆ มันอร่อยจริง ๆ อาจารย์ดูดิ มันไม่ได้พูดเล่น อาจารย์เห็นขนลุกไหม ผมขนลุกจริงนะครับท่านผู้ชม อาจารย์ผมขอไปห้องน้ำก่อน สวัสดีครับ สวัสดี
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 ครับ
มากกว่า
ครับ
Hello YouTube
ครับผม ฮะ
สวัสดีครับ
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
YouTube
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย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 
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
ไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับติดตามเราได้ทาง
ครับ
YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผม1 2 3
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
นี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก Subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมาโดนมา
สับตะไคร้เหรอ
ครับ
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
Subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ